รู้หรือไม่แบงค์10บาททรงม้าขายได้ใบละ 7,000 บาท รีบดูด่วนก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร10บาททรงม้าครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร10บาททรงม้าครับท่านใดครับที่มีธนบัตร10บาทพระรูปทรงม้าแล้วมีเขียนตามนี้ครับแล้วมีเขียนว่า120ปีกระทรวงการคลังแบบนี้ห้ามพลาดฟังดีๆนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีธนบัตร10บาทที่มีเขียนแบบนี้กระทรวงที่ระลึก120ปีกระทรวงการคลังวันที่14เมษายนพุทธศักราช2538แบบนี้ห้ามพลาดเพราะอะไรครับเพราะธนบัตร10บาทแบบนี้บางใบฟังดีๆครับมีราคาใบหนึ่ง 7,000 บาทครับนี่เป็นรูปทรงพระรูปทรงม้าแบบนี้ครับแล้วก็นี่ครับมีตัวหนังสือ120ปีแบบนี้ห้ามพลาดครับท่านใดครับมีธนบัตร10บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับรบกวนพิมพ์เลข10แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนพิมพ์เลข10แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ดูนะใครมีแบบนี้ครับที่มีตัวหนังสือเขียนแบบนี้ครับมีแววว่าจะรับเงินใบละ 7,000 นะแต่ต้องดูตามแบบที่ผมบอกนะครับเขียนว่า120ปีกระทรวงการคลังวันที่14เมษายนพศ2538ครับใครมีครับพิมพ์เลข10แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเพื่อนๆอย่าลืมครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงครับเพื่อนๆดูครับท่านใดครับบ้านใดครับมีแบบนี้ครับอันนี้เป็นขันทำจากเงินถมด้วยทองนะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับขึ้นอยู่กับงานขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับอายุของชิ้นงานนะครับนี่สำหรับเครื่องเงินถมด้วยทองครับนี่เพื่อนๆดูครับถ้าเป็นพวกเครื่องกระเบื้องเป็นจะลงแบบนี้ครับนี่ถ้วยโถโอชามกระปุกนะฮะลายสีส้มลายเทพนมนะครับลายกระบินนะฮะแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนบางชิ้นบอกเพื่อนๆเลยนะบางชิ้นหลักล้านครับบางชิ้นหลักล้านครับสำหรับเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับใครมีนะฮะ add ไลน์ ID กันเข้ามาได้ครับเครื่องเงินครับเพื่อนๆเครื่องเงินครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีเครื่องเงินเนี่ยผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองขันเงินนะครับเข็มขัดเงิน พานถ้วยโถชามภาชนะของทุกอย่างที่ทำจากเงินผมรับซื้อหมดเลยครับมาครับมาครับฝากอีกหนึ่งเรื่องครับบ้านใดครับมีพระบูชาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเล็กนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านห่างง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับมา มาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวขอทักทายหน่อยโอ้โหกดสิทธิ์มาเต็มสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่สิริภพสวัสดีพี่มิตรฮะ สวัสดีพี่ณรงค์ครับสวัสดีพี่นิทัศน์ครับสวัสดีพี่วาสนาครับอย่าลืมนะย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับท่านใดที่ส่งรูปเข้ามาประเมินราคานะครับทางไลน์นะฮะผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบกลับแสดงว่าของพี่ๆยังไม่มีราคานะครับไปเรามาดูนี่ว่าระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรมาให้ดูครับระหว่างรอเพื่อนๆนี่ครับเป็นเหรียญ5บาทปี40ครับเมื่อวานจ่ายสด 10,000 บาทเมื่อวานจ่ายสดเกี่ยวกับเหรียญ5บาทปี40 10,000 บาทครับอันนี้หมื่นกว่าบาทด้วยเพื่อนๆดูนะครับใครมีเหรียญ5แล้วเป็นปีนี้ครับปี40แบบนี้สภาพใหม่แบบนี้ผมรับซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดของทุกท่านมีแบบนี้ครับถ้าเกิดของทุกท่านมีแบบนี้ครับนี่คืออะไรครับนี่คือแผงปีฟังดีๆครับนี่คือแผงปีนะครับ นี่คือแผงปีเหรียญหมุนเวียนปีพ.ศ. 2540 เป็นแผงปีของเหรียญ5บาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อใบละ 10,000 บาทเอ้ยรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทฟังดีๆนะครับแผงปีแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะจะเขียนว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนประจำปี 2540 จากราคาไม่กี่บาทครับเพื่อนๆดูครับจากราคาไม่กี่บาทครับจาก10 15 16 17ไม่เกิน20บาทแต่แผงนี้ครับเอามาขายผมได้ครับในราคาฟังดีๆครับผมรับซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาทครับ ผมรับซื้อแผงนี้ขั้นต่ำ 10,000 บาทครับดูที่ปีครับใครที่มีแผงปีแล้วเป็นปีนี้ครับอย่าไปแกะนะบอกทุกท่านนะครับอย่าไปแกะออกจากแผงนะครับเพราะท่านอาจจะให้ราคาลดเชือกแดงเส้นนี้ก็มีความสำคัญฟังดีๆนะครับเชือกแดงเส้นนี้ก็มีความสำคัญครับใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะ1แผงแบบนี้ครับ 10,000 บาทครับแอดไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับถ้าเป็นเหรียญเพียวๆแบบนี้เพื่อนๆดูครับถ้าเป็นเหรียญเพียวๆแบบนี้เหรียญทางด้านซ้ายมือรับซื้ออันนึงเกือบหมื่นเหรียญด้านขวามือรับซื้อประมาณอันนึง 4,000 มันต่างกันตรงไหนครับเหรียญปีเดียวกันเป็นเหรียญ5บาทเหมือนกันแต่ต่างกันที่สภาพ ต่างกันที่สภาพครับเพราะมีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านบอกว่าโห มันต่างกันนิดแค่สภาพเนี่ยราคามันห่างกันไกลใครมีสภาพสวยผมรับซื้อแพงครับใครมีสภาพสวยผมซื้อแพงแต่ถ้าเกิดเป็นแบบสภาพแบบนี้ฮะถ้าเกิดเป็นแบบสภาพแบบนี้ครับ ราคายังไม่แพงอันนึงประมาณ 4,000 บาทอ่ะ5บาทแรก 4,000 อ่ะผมว่าแพงหลายเท่านะใครมีนะครับยินดีรับซื้อและมีราคาแค่ปีนี้ปีเดียวนะครับมาดูขอฝากอันนี้อีกหนึ่งอันโดนด่าบ่อยเหลือเกินให้ดูอีกหนึ่งรอบครับ ให้พี่ๆดูอีกหนึ่งรอบ นี่คือเหรียญ1บาทวัดพระแก้วครับปีพ.ศ. 2525 เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายร้อยล้านเหรียญฟังดีๆครับเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายร้อยล้านเหรียญแต่วันนี้ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับ นี่เพื่อนๆดูครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะเหรียญทางด้านซ้ายมือเป็นเหรียญแบบพระเศียรใหญ่เหรียญขวามือเป็นแบบพระเศียรเล็กใครมีเหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี25แล้วเป็นแบบนี้ครับคือพระเศียรจะเล็กกว่าปกติเพื่อนๆดูนะฮะอันนี้พระเศียรใหญ่อันนี้พระเศียรเล็กดูที่ตัวดอเด็กครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชสังเกตที่ตัวดอเด็กครับถ้าเป็นดอเด็กพระเศียรใหญ่เนี่ยดอเด็กจะเต็มตัวเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรเล็กเนี่ยดอเด็กจะมีแค่ครึ่งตัวเพื่อนๆเห็นไหมฮะตรงคอดอเด็กเราดูตรงคอดอเด็กครับแบบนี้มีราคาครับดูนะครับแบบนี้มีราคาผมรับซื้อนะครับสภาพใหม่1เหรียญ 4,000 บาทครับ capture ครับ capture ครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ1บาทวัดพระแก้วต้องเป็นแบบพระเศียรเล็กรบกวนพิมพ์คำว่าเล็กแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ รบกวนพิมพ์คำว่าเล็กแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ แบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับพิมพ์ยืนยันให้น้องหน่อยว่าเฮ้ยของแบบนี้มันมีราคาพี่อลิสาบอกว่าขอดูเหรียญให้อีกหนึ่งทีจัดไปครับจัดไปครับนี่ฮะให้ดูกันชัดๆไม่มีดราม่านะท่านใดที่ส่งไลน์มาแล้ว ผมรับซื้อผมจะตอบกลับทันทีถ้าเกิดใครส่งไลน์มาแล้วแล้วผมยินดีรับซื้อเนี่ยผมจะตอบกลับทันทีแต่ถ้าเกิดผมเปิดอ่าน แล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีราคานะครับดูนะครับ capture ครับ capture ครับมาครับโอ้โหคนพิมพ์เล็กกันมาเต็มเลยท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่เพื่อนๆดูครับรับซื้อเหรียญจีนฮะ ท่านใดบ้านใดมีเหรียญจีนครับเป็นเหรียญจีนเหรียญมังกรนะครับเหรียญยุคในอยู่ในยุคล่าอาณานิคมนะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะสตาร์ทตั้งแต่เหรียญละ 2,000 ถึงเหรียญละ 300,000 นะครับรับไม่จำกัดจำนวนฟังดีๆนะครับรับไม่จำกัดจำนวนนะฮะสำหรับเหรียญจีนครับบ้านใดครับมีพระเครื่องครับ มีพระเครื่องอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาครับนี่เพื่อนๆดูฮะนี่คือพระเครื่องที่ผมเช่าเพื่อนๆพี่ๆมาในระยะเวลาไม่เกิน1อาทิตย์ครับเพื่อนๆดูถาดครับเพื่อนๆดูถาดนะถาดนี่ใหญ่มากๆถาดนี่ใหญ่มากๆครับใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชานะครับพระเก่าพระใหม่พระย่อยพระทองคำพระที่ทำจากทองคำแท้แบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านมา เรามาดูนี่กันดีกว่าครับนี่คือธนบัตร10 บาทครับนี่คือธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9ครับแบบที่12มีพี่ฟาริดาบอกว่าอยากรู้ค่ะเครื่องกระเบื้องลายคามดูตรงไหนถึงมีราคา add ไลน์ ID ตามหน้าจอเลยครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอเลยครับมาเรามาดูนี่ว่ะนี่คือธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9แบบที่12ครับเพื่อนๆดูนะครับใครมีธนบัตร10 บาทรุ่นนี้แล้วด้านล่างเขียนตรงนี้ครับเพื่อนๆดูนะธนบัตรที่เอามาที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นธนบัตรที่หายากฟังดีๆนะครับ เป็นธนบัตรที่หายากไม่ใช่ทุกใบที่มีเขียนตรงนี้จะขายได้ฟังเมื่อกี้ผมอ่านบอกว่าโอ้ยฉันมีเป็นร้อยร้อยใบเป็นพันๆใบเลยธนบัตรรุ่นนี้ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายร้อยล้านใบครับแต่บางใบเพื่อนๆดูนะฮะอ่านตรงนี้ครับที่ระลึกครับที่ระลึก120 ปีกระทรวงการคลังวันที่14 เมษายนพ.ศ. 2538 นี่คือธนบัตร10 บาทครับด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าผมเชื่อหลายๆท่านนะที่นี้หลายๆท่านนะที่นี้ มีธนบัตร10 บาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านแต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตครับ อยากที่ผมซื้อพี่ท่านนี้มาพี่เขาก็บอกว่าไม่เคยสังเกตเหมือนกันดูคลิปคุณแบงค์แล้วประทับใจก็เลยไปรื้อดูเฮ้ยมีตามแบบที่คุณแบงค์บอกด้วยก็เลยนำมาขายนะครับใครมีธนบัตร10 บาทรุ่นนี้นะฮะดูตามแบบที่ผมบอกนะครับมีสิทธิ์จะรับเงิน 7,000 บาทครับมาครับมาครับมาครับนี่คือธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9แบบที่12ครับด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าครับแบบนี้มีราคาเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆดูนะฮะด้านหลังจะมีตัวเลขอยู่แค่3ตัวเพื่อนๆดูนะครับด้านหลังของธนบัตร10 บาททรงม้าที่มีราคามีตัวเลข3ตัวครับเลขใบนี้คือ004ครับพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับทุกท่านเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับเพื่อนๆดูนะฮะดูที่เลขครับ 0B 0000000 เพื่อนๆดูนะครับ0ทอทง0000นี่ฮะที่ระลึก120 ปีวันที่14 เมษายนพพุทธศักราช 2538 มีคำว่าตัวอย่างสีแดงปั๊มอยู่กลางใบเพื่อนๆดูนะครับใครมีธนบัตร10 บาทรุ่นนี้ฮะย้ำอีกหนึ่งรอบครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งรอบใครมีธนบัตร10 บาทที่เป็นด้านหลังพระรูปทรงม้าแบบนี้ครับพระรูปทรงม้าแบบนี้นี่โหมีคนบอกว่ามี2ใบมี3ใบมี4ใบดูนะครับมี2ใบมี3ใบมี4ใบแต่ฟังดีๆย้ำหลายรอบแล้วครับ ห้ามดราม่าธนบัตรที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นธนบัตรแบบหายากดูนะถ้าจะให้ดีต้องมีเลข3ตัวตรงนี้ก่อนดูนะครับเลข3ตัวตรงนี้สำคัญถ้าของทุกท่านพลิกกลับมาแล้วมีเลข3ตัวแบบนี้ของท่านมีราคาแน่นอนพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับเพื่อนๆจะเห็นความผิดปกติดูที่เลขครับเลขคืออะไรครับเลขของธนบัตรที่หายากจะต้องเป็นเลขแบบนี้ครับ 0B 0 0 0 0 0 0 0 หมดเลย0ทอทงแล้วก็0หมดเลยใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ1ใบ 7,000 บาท1ใบ 7,000 บาทครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9แบบที่12มีราคาต้องเป็นแบบตัวอย่างรุ่นนี้เท่านั้นรบกวน capture แล้วพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวน capture ครับท่านใดที่ดูอยู่นะครับรบกวน capture ครับแล้วพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ1ใบฟังดีๆนะครับผมรับซื้อนะครับ1ใบ 7,000 บาท1ใบ 7,000 บาทครับนี่ห้ามดราม่าครับธนบัตรที่ผมเอา มาครับมีอยู่2ใบไม่ดราม่าเอาแบบนี้ธนบัตรแบบนี้หายากจริงแต่ไม่ใช่ว่าจะหาเจอไม่ได้ดูนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบธนบัตรต้องมีตัวหนังสือสีแดงพิมพ์คำว่าตัวอย่างมีตัวหนังสือสีแดงด้านล่างคือ120ปีกระทรวงการคลังและด้านหลังมีเลข3ตัวแบบนี้มีราคา1ใบผมรับซื้อนะครับฟังดีๆครับ1ใบรับซื้อ 7,000 บาท1ใบรับซื้อ 7,000 บาทครับท่านใดที่รู้แล้วครับพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนพิมพ์คำว่าตัวอย่างเพื่อเป็นการยืนยันให้กับน้องให้กับผมนะครับและ นี่ครับความรู้ที่ผมมอบให้ทุกท่านจะได้วิ่งเข้าไปอยู่ในสมองของทุกท่านว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันหายากและขายได้จริงครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9พระรูปทรงม้าซึ่งบางบ้านมีทีเป็นร้อยใบเป็นพันใบเป็นหมื่นใบแต่บางบ้านไม่เคยสังเกตครับว่ามันมีธนบัตรแบบนี้หลงอยู่เล็ดลอดอยู่แบบนี้นะครับใครมีนะครับสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 1,300 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ